ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วนนะครับ วันที่ 2 นะครับ มื้อนี้นั่นเองนะครับ บั้งที่ 1 สุริยานะครับ 80 90 ได้ 242 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 2 สุริยา ราคาเก่านะครับ 80 90 ได้ 335 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 3 ตั๊กแตนนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 338 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 4 สุริยาอีกแล้วนะครับ ราคาเก่าแล้วครับ 80 90 หายเจ้านะครับ บั้งที่ 5 ธิดาสวรรค์นะครับ 60 65 นะครับ บ่ฮู้ว่าได้เท่าใดนะครับ บั้งที่ 6 หนุ่ม 5 นิ้วนะครับผม โอ้ หมู่ 5 ขนาดท่อนิ้วนะครับ 70 80 นะครับ ปลาย 100 นะครับ ได้ 30 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 7 สุดขอบฟ้านะครับ 70 80 ได้ 157 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 8 ฮุนเซน <laughs> ชื่อเป็นตาย้านเด้อนะ <laughs> 60 เบอร์เดียวได้ 260 คะแนนเจ้านะครับ เปิดแม่นคักนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ แบงค์ 100% นะครับ 80 90 ได้ 135 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 10 นะครับ เจโพธิ์ดำนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 305 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 11 สุริยาอีกแล้วนะครับ ราคาเก่าแล้วครับ 80 90 ได้ 357 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 13 น้องธันวานะครับ 65 เบอร์เดียวได้ 240 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 13 สุริยาอีกแล้วนะครับ ราคาเก่า 80 90 ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 14 น้องยุ้ยนะครับ 68 73 นะครับ ได้ 310 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 15 เพชรน้องดานนะครับ 70 80 นะครับ ได้เท่าใด เพิ่นบ่ได้ลงนะครับ ข้อมูลบ่มี ต้องขออภัยนะครับ บั้งที่ 17 นะครับ ไก่เพชรเมืองบางนะครับ 80 แผลเดียวนะครับ ได้ 300 พอดีผ่านนะครับ บั้งที่ 18 ภาคินนะครับ 75 เบอร์เดียวได้ 190 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 19 นะครับ นครห้วยไร่นะครับ 60 65 ได้ 255 คะแนนไม่ผ่านนะครับ แพ้ 5 วินะครับ น่าเสียดายนะครับ บั้งที่ 20 ทอ 3 นะครับ เจโพธิ์ดำหรือว่าบั้งไฟหมื่นนะครับ 10 35 ปลาย 300 นะครับ ได้ 170 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 21 นะครับ ทอ 3 นะครับ สนามบอลนะครับ 45 85 นะครับ ได้ 455 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 22 ซุปเปอร์เฟิร์ส ทอ 3 นะครับ 25 45 ได้ 360 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 23 ภาคินนะครับ 74 เบอร์เดียวได้ 265 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 24 นะครับ ภิรมย์ภักดีนะครับ 90 เบอร์เดียวได้ 300 พอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 25 อัมพวันนะครับ 87 92 ได้ 297 คะแนนผ่าน 5 วินะครับ บั้งที่ 26 นะครับ ป๋าอุทัยนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 315 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 27 สายแน่นนะครับ 72 72 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 278 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 28 สายพิณนะครับ 90 เพียง 300 นะครับ ได้ 150 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 24 นะครับ หมอเอนะครับ 70 75 ได้ 137 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 30 อบต. นามึนนะครับ 90 แพ้เดียวนะครับ ได้ 330 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 31 เสี่ยปานนะครับ 90 เพียง 300 นะครับ หายเจ้านะครับ บั้งที่ 32 สีสว่างนะครับ 70 80 ได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 33 เสี่ยเบสนะครับ 83 เบอร์เดียวได้ 190 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 34 ทอ 3 นะครับ น้องยุ้ยบวกตลาดสดนะครับ 20 40 ได้ 242 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 35 นะครับ สนามบอลนะครับ 85 เพียง 300 ได้ 210 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 36 น้องเรด้าบวกน้องสวรรค์นะครับ 85 90 นะครับ ได้เท่าใดบ่ฮู้ <laughs> บั้งที่ 37 หนุ่มราชภัฏนะครับ 80 เพียง 300 ได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 38 นะครับ อัมพวันนะครับ เพียงแพ้เดียวนะครับ ได้ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 39 อาจารย์เอิร์ดบวกเจนีนะครับ 80 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 210 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 40 นะครับ ทอ 3 นะครับ พ่อภัทระนะครับ 90 10 วินะครับ ได้ 358 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 41 น้องภาคินนะครับ 72 เบอร์เดียวได้ 368 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 42 นะครับ จอมยุทธนะครับ 88 จอมยุทธ 88 นะครับ 95 5 วิได้ 295 คะแนน จ้าวเกิบนะครับ บั้งที่ 43 นะครับ สายพิณนะครับ 90 เพียง 300 ได้ 210 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 44 เขยหนองดานนะครับ 80 98 ได้ 330 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 45 แบงค์ทองนะครับ 300 ถึง 310 วินะครับ ได้ 275 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 46 นะครับ ลีโอโมบายนะครับ 80 85 ได้ 255 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 47 นะครับ ซุปเปอร์เจนนะครับ 95 เพียง 300 ได้ 400 พอดีผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ ได้หลายคักนะครับ บั้งที่ 48 ขิงโพธิ์ดำบวกมีบุญนะครับ 80 95 ได้ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 49 น้องยายไหมนะครับ เพียง 10 นะครับ ปลาย 300 นะครับ ได้ 340 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 50 นะครับ เจ๊อ้อมบวกแมทธิวนะครับ เพียง 10 นะครับ ได้ 300 พอดี จ้าวเกิบนะครับ บั้งที่ 51 ทอ 3 นะครับ สนามบอลนะครับ 50 90 ได้ 75 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 52 หนุ่มกุชินารายณ์นะครับ 85 90 ได้ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 53 นะครับ สิงห์นะครับ เพียง 20 นะครับ ได้ 77 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 54 นะครับ สุริยาบวกหนองสวรรค์นะครับ 80 90 ได้ 110 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 55 นะครับ ภิรมย์ภักดีบวกบิ๊กต่อนะครับ 95 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 85 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 56 นะครับ สีฟ้านะครับ 70 75 ได้ 295 คะแนนผ่านนะครับ บั้ง 57 นะครับ น้องครีมนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 290 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 58 นะครับ สุริยาคนโก้นะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 59 จอมยุทธนะครับ 82 92 ได้ 288 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 60 นะครับ ทอ 3 น้องยุ้ยบวกตลาดสดนะครับ 20 40 ได้ 400 พอดีผ่านนะครับ บั้งที่ 61 นะครับ เจ๊จุ๋มสั่งลุยนะครับ เพียง 20 นะครับ ปลาย 300 นะครับ ได้ 320 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งนี้ลุงหลอดได้เชียร์อยู่นะครับ ได้เบิ่งอยู่นะครับ ออกหล่มๆ โน้มมาหลาย เบาได้นะครับ เบารุนแรง เบามากๆ เบาจนจาวหมวกได้เสยนะครับ จากที่แรกว่ามันสิเชิญรับประทานนะครับ เบาสุดๆ นะครับ บั้งที่ 62 สนามบอลทอ 3 นะครับ 50 90 ได้ 415 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 63 บีเคบาดาลนะครับ 75 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 163 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 64 ช้างเผือกนะครับ 90 เพียง 300 ได้ 368 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 65 อินซี่ล่องคำนะครับ 80 90 ได้ 305 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 66 ซุ้มไก่เพชรเมืองบางนะครับ 82 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 265 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 67 จอมยุทธนะครับ 82 92 ได้ 40 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 68 นะครับ เสี่ยปานนะครับ 95 เบอร์เดียวได้ 320 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 69 นะครับ คู่สีนะครับ 75 เพียง 300 นะครับ ได้ 310 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 70 สนามบอลนะครับ 90 10 วิได้ 300 พอดีจ้าวนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ